เรื่องขอให้ตรวจสอบการดำเนินโครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของเทศบาลเมืองมุกดาหารและการใช้งบประมาณที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา ข้าพเจ้าร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมในฐานะประธานชมรมรักมุกดาหารได้ร้องเรียนและร้องทุกข์ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบการดำเนินโครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของเทศบาลเมืองมุกดาหารและการใช้งบประมาณที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมาสืบเนื่องจากการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของเทศบาลเมืองมุกดาหารถือเป็นภารกิจสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตเทศบาลโดยตรงโดยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมาเทศบาลได้ใช้งบประมาณจากภาครัฐเพื่อก่อสร้างและพัฒนาระบบกำจัดขยะซึ่งมีจุดมุ่งหมายในการป้องกันปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่อย่างไรก็ดีตลอดระยะเวลากว่าสองทศวรรษที่ผ่านมาได้มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับประสิทธิภาพความโปร่งใสและความชอบธรรมในการดำเนินโครงการดังกล่าวทั้งในด้านการใช้จ่ายงบประมาณการขยายขอบเขตการจัดเก็บขยะจากนอกเขตพื้นที่บริการโดยมิได้มีการรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้เสียและการดำเนินการในลักษณะที่อาจขัดต่อหลักกฎหมายและรัฐธรรมนูญ จุดเปลี่ยนสำคัญของปัญหานี้เกิดขึ้นเมื่อเทศบาลเมืองมุกดาหารได้ริเริ่มโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะโดยร่วมมือกับบริษัทเอกชนและลงนามในสัญญาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมเป็นสักขีพยานทั้งที่ยังมิได้จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นหรือศึกษาและเปิดเผยผลกระทบสิ่งแวดล้อมตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งอาจถือเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนและชุมชนที่อาศัยอยู่โดยรอบพื้นที่โครงการโดยตรงโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เจ็ดหมู่บ้านในตำบลละมุกและตำบลคำอาหวน สถานการณ์ดังกล่าวไม่เพียงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่เท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นซึ่งอาจมีการใช้อำนาจทางปกครองและงบประมาณโดยขาดกลไกการมีส่วนร่วมการตรวจสอบและความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาลจนนำไปสู่การตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีการกระทำที่เข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมายหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะและเงินงบประมาณของแผ่นดิน ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมประธานชมรมรักมุกดาหารในฐานะประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงพร้อมด้วยตัวแทนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจึงเห็นสมควรยื่นคำร้องต่อคณะกรรมาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอให้มีการตรวจสอบการดำเนินโครงการและการใช้งบประมาณของเทศบาลเมืองมุกดาหารอย่างละเอียดรอบด้านและขอให้มีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยเร่งด่วนเพื่อธำรงไว้ซึ่งหลักนิติธรรมความยุติธรรมและการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องขอให้ตรวจสอบการดำเนินโครงการบริหารจัด